แต่ว่า ในจังหวะที่วันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไป ภาคอีสานไปอุดรธานีเนี่ยปรากฏว่าเพจ
ครับ
Facebook ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาจริงๆมันเป็นเพลงเดิมแหละแต่มันเป็นภาคเวอร์ชั่นภาษาอีสาน ลุงตู่อยู่ใสฟังหน่อยไหมภาคเวอร์ชั่นภาคอีสาน
อืม ครับ
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ใสอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ห่วมไทยสร้างศาสตร์เลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกห่วมไทยสร้างศาสตร์ได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่อยู่ใสอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ห่วมไทยสร้างศาสตร์เลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกห่วมไทยสร้างศาสตร์ได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ เลือกลุงตู่เบอร์ 22 พรรครวมไทยสร้างชาติ
นี่เขามีเวอร์ชั่น
อืม
ภาษาอีสาน
ให้เพลงนำไป
ก่ อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดเวอร์ชั่นภาษา
ภาษาเหนือ
เหนือแล้ว
ตอนไปเชียงใหม่
ใช่ นี่ก็เป็นภาษาอีสานมีภาษาใต้แล้วก็มีภาษากลาง
มี4เวอร์ชันเลย
4เวอร์ชั่นนะฮะ
ครับแล้วก็พอลุงตู่ไปที่อุดรธานีเนี่ยนะครับในช่วงของบรรยากาศการขึ้นเวทีปราศัยนะฮะลุงตู่ก็ทักทายชาวอุดรธานีนะครับบอกว่าสวัสดีจ้าสบายดีบอเนี่ยคิดฮอดหลายๆเด้อนี่ก็ผมอยากกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับผมเกิดที่โคราชคุณแม่ผมก็เป็นคนชัยภูมิด้วย ทำไมถึงจะไม่คิดถึงคนอีสานยืนยันนะครับอยากทำให้คนอีสานมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ในบางช่วงบางตอนเนี่ยลุงตู่ก็เปรียบตัวเองเป็นเสมือนนักบินนะครับแต่เป็นนักบินที่แก่ แต่มีประสบการณ์ สมรรถนะดีพร้อมที่จะพาประเทศเนี่ยบินไปต่อถึงแม้ว่า อายุจะ70แล้วก็ตามนะฮะ
ประเทศไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่คือกำลังจะใหม่ ก็มีส่วนเก่าๆมาผสมผสานกันมานะแต่ปลอดภัยนะเครื่องบิน แต่มันสำคัญที่นักบิน นักบินมีกี่คนสองคนใช่ไหม คนหนึ่งเป็นกัปตันใช่ไหมคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยนักบินใช่ไหมเพราะได้กัปตันกับผู้ช่วยคนไหนมันต้องเก่งกว่ากัน ฮะ ไอ้ผู้ช่วยเก่งกว่า กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันนี่จะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคนแต่ถ้าผมแก้ได้ผมแก้ไปหมดแล้วนานแล้ว แต่ทั้งหมดวันนี้ผมต้องมาขอร้องพวกเราว่าต้องแก้กันด้วยความจริงใจต่อกันเข้าใจกันถ้าทุกคนบอกว่าไอ้นั่นก็นี่ไอ้นี่นี่พร้อมกันไปไม่ได้หรอกนะสิ่งที่จะเตือนพวกเราวันนี้คือหาเสียงมันเยอะแยะหมดไงไอ้เสนอว่าจะให้นะลองดูที่เป็นรัฐบาลมันให้ได้ไหม เนาะให้ได้ไหม ไม่ใช่ที่ผมให้ที่ผมทำได้ที่ว่าผมพูดสิ่งที่ผมทำได้ไง ไอ้ที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้เนี่ยแล้วก็จะว่าไงถูกไหมในเมื่อเขาไม่พูดถึงกระเป๋าซ้ายไง เขาพูดถึงกระเป๋าขวาอย่างเดียวไงนะเพราะฉะนั้น นักบินก็ต้องมีประสบการณ์ผมอยู่กับนี้มาหลายหลายปีไปแล้วบางอย่างผมยอมรับว่ายังไม่สำเร็จวันนี้อายุจะ70แล้วนะเนี่ย เป็นนักบินค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะ แต่ยังมีสมรรถภาพอยู่ เพราะฉะนั้นนักบินคนแก่นักบินมีประสบภาพใช้ประโยชน์ตอนไหนได้ตอนที่มันเกิดวิกฤต อากาศแปรปรวนผันผวนจะไม่ค่อยตกใจเพราะเนี่ยชินแล้ว นะบังคับเครื่องบินได้อะไรได้ถ้าเด็กๆอาจจะตื่นเต้นหน่อยอะไรหน่อยเพราะนั้นมันต้องไปด้วยกันนี่คือสิ่งที่เราต้องไปด้วยกันทั้งคนเด็กคนเล็กคนเฒ่าคนแก่คนชราคนทั้งหมดอ่ะนี่คือคนไทยทุกคนใช่ไหมเราต้องแบ่งว่าจะดูแลแต่ละชั้นยังไง
นี่
เห็นภาพเลยนะฮะเนี่ย
คือต้องบอกนะว่าวันนี้เนี่ยไปที่อำเภอกุดจับเนี่ยเท่ากับว่าลุงตู่นั้นเนี่ยบุกถิ่นเสื้อแดงเลยนะ
อืม
กุดจับเนี่ยมันถิ่นของคุณวิเชียรขาวขำ
อืม
นะถิ่นเสื้อแดง
แล้วปราศัยถึง3เวที
เสร็จจากกุดจับเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปที่หนองหาน นะครับ
ครับ
เสร็จจากหนองหานก็ไปที่อำเภอเมืองพบปะพูดคุยเนี่ยฮะดูบรรยากาศฮะ นี่
อุ้มเด็กชายมารอจับ มากันให้ครบนะ ร้องไห้
ท่านนายกอยู่ต่ออีก2 ปีครับท่านครับ
เบียดเสียด
ส่วนบรรยากาศที่หนองหานกับในส่วนของอำเภอเมืองเนี่ยเดี๋ยวรายการต่อๆไปเนี่ยก็คงจะนำภาพนำบรรยากาศเนี่ยมาให้ชมกันนะฮะ
ครับ ครับ